สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดเคลื่อนไหวแล้วผ่านทางเพจ Facebook ที่ชื่อว่าษิทราเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนซึ่งได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความ โดยมีข้อความว่า มาตรฐานการนำเสนอข่าวทีวีดังอย่างอมรินทร์ทีวีให้สัมภาษณ์อย่างพาดหัวข่าวอีกอย่าง ซึ่งสืบเนื่องจากก่อนหน้านี้นะครับทางอมรินทร์ทีวีนั้นได้โพสต์ข่าวที่มีหัวข้อดังนี้ หลักฐาน 100% จับผิดคนร้าย พรทิพย์และหมอการันตีซินโคตรอนช่วยคดีชมพู่ได้จริงลุงพล ไม่โต้รอแจงชั้นศาล ด้วยเนื้อหานะครับในข่าวจะมีข้อความประมาณนี้ ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีสอบถามหมอพรทิพย์เปิดเผยว่าตนไม่รู้ว่าทนายสมเกียรติเป็นคนฟังบทสัมภาษณ์ด้วยตัวเองหรือไม่เพราะตนได้พูดไว้ว่าเครื่องซินโคตรอนเป็นเทคโนโลยีที่สูงมากสามารถพิสูจน์ได้ในอนูเล็กๆแต่ปกติ จะไม่ใช้พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล ยกเว้นว่าเจ้าของเส้นผม มีความพิเศษเช่นกินยาประจำตัวหรือทำสีผม โดยกระบวนการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล ว่าเป็นของใครจะใช้แค่2วิธีคือตรวจ DNA และตรวจลายนิ้วมือ เพราะฉะนั้น หากอยากรู้ว่า เส้นผมเป็นของใครต้องใช้วิธีตรวจ DNA แต่เส้นผมและเส้นขนที่ปรากฏหลักฐานในคดีน้องชมพู่คาดว่าเป็นเส้นที่ร่วงจึงไม่มีรากที่จะตรวจหา DNA อย่างไรก็ตาม ตนไม่เคยบอกว่าเครื่องมือดังกล่าว ไม่น่าเชื่อถือเพราะเครื่องมือนี้ความจริงเป็นไฮเทคโนโลยีมากๆแต่การใช้พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลหรือใช้ตรวจเส้นผมว่าคือเส้นเดียวกัน ไม่เคยมีคดีใดในประเทศไทยปรากฏมาก่อนว่า ใช้เครื่องดังกล่าวในส่วนของคดีน้องชมพู่ตนขอไม่พูดถึงว่าทำไมตำรวจถึงใช้เครื่องมือดังกล่าวและใช้ตรวจสอบอะไรเพราะตนไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดีแต่ตนขอฝากไปถึงทนายความลุงพลว่าให้ไปหาผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเทคนิคนี้เพื่อจะได้วิเคราะห์เรื่องดังกล่าวอย่างละเอียดซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าเป็นกำลังใจให้ท่านทนายค่ะเจอศึกรอบด้านเลยถัดมานะครับบอกว่า ระอากับข่าวช่องนี้จริงๆความจริงน่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบได้แล้วนะคะถัดมานะครับบอกว่าเป็นอย่างนี้มานานแล้วผู้อ่าน34อ่านข่าวไม่หมดบิดเบือนใส่ไข่ตลอดเปิดเจอต้องรีบเปลี่ยนช่องนี้ถัดมานะครับบอกว่าฟังหมอพรทิพย์พูดจนจบจากที่ท่านทนายแชร์ไปไกลมากจริงๆค่ะพาดหัวคนละเรื่องแต่ไม่แปลกใจค่ะเขาเป็นแบบนี้มานานแล้วค่ะตอนนี้ความเชื่อถือไม่เหลือแล้ว ความคืบหน้าล่าสุด มารู้จักลุงพลเปิดประวัติคนดังชะตาพลิกชั่วข้ามคืนจากคนธรรมดาสู่ยูทูบเบอร์หลายแสนคนติดตาม ยังเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ถูกพูดถึงกันทั่วประเทศสำหรับลุงพลหรือนายชัยพลวิภาผู้โด่งดังจากคดีน้องชมพู่โดยลุงพลนั้นมีศักดิ์เป็นลุงของน้องชมพู่ในวันนี้เรามาทำความรู้จักกับประวัติของลุงพล ว่าก่อนหน้านี้มาจะถึงปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้าง ลุงพลหรือชัยพลวิภาเกิดวันอังคารที่ 17 สิงหาคม ปี 2519 อายุ 45 ปี บิดาชื่อ นายผ่องวิภา มารดาชื่อ นางพาวิภา เป็นลูกคนที่ 5 ของครอบครัว มีภรรยาคือป้าแตน โดยมีบุตรชาย2คน เดิมทีก่อนหน้านี้ลุงพลมีอาชีพทำไร่ทำนา อยู่ที่จังหวัดมุกดาหาร ที่หมู่บ้านกกอก ซึ่งก่อนหน้านี้ สมัยเป็นหนุ่ม ลุงพลเคยประกอบธุรกิจขายตรง อาหารเสริมต่างๆ จึงทำให้มีความสามารถทางด้านการพูด โน้มน้าวคนได้ ต่อมาลุงพลก็ได้เป็นผู้ที่ถูกพูดถึงทางโลกโซเชียลในช่วงข้ามคืน หลังจากเกิดเหตุการณ์ตายปริศนาของคดีน้องชมพู่ เนื่องจากลุงพลตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยในคดีการตายของน้องชมพู่ ซึ่งก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายในโลกโซเชียล ที่มีทั้งด้านที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย จนกลายเป็นที่รู้จักของคนเกือบทั้งประเทศ ซึ่งทั้งนี้ก็มีเหล่าคนดังหลายคนได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ และทำให้เกิดเป็นที่รู้จักของคนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหมอปลา มือปราบสัมภเวสี ปิ๋มซีโฟ อุ๊บวิริยะ โดยต่อมาลุงพลก็ได้ถูกเชิญไปออกสื่อต่างๆ อีกทั้งยังได้กลายเป็นพรีเซนเตอร์ของสินค้าหลายๆตัว จนรับงานรีวิว เดินแบบ ถ่ายแบบ ออกงานอีเวนต์ต่างๆ จนมีแฟนคลับมากมาย รวมถึงได้ร่วมงานกับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างจินตลาภูลลาภ กับการร่วมงานร้องเพลงคู่กัน เล่น MV เพลงเต่างอย ให้กระแสของลุงพลดังเป็นพลุแตก ต่อมาลุงพลก็ได้เปิดช่อง YouTube ที่มีผู้ติดตามมากหลายแสนคน โดยใช้ชื่อช่องว่าลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ นอกจากลุงพล ก็มีสื่อช่องอื่นๆที่มาตามติดทำคลิปตามอัปเดต ชีวิตประจำวันของลุงพลใน YouTube หลายช่องเลยทีเดียว แต่ในระยะหลังๆมานี้ชีวิตลุงพล ก็ไม่มีอะไรราบรื่นสักเท่าไหร่ เนื่องจากมีกระแสโต้แย้งให้เห็นกันอยู่บ่อยครั้ง ทั้งเรื่องของด้านทางกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ถูกอ้างว่าบุกรุกพื้นที่ป่าสงวน หรือ แม้กระทั่งเรื่องการสร้างพญานาค รวมไปถึงกรณีข่าว ห้ามสื่อสัมภาษณ์ จะให้สัมภาษณ์เฉพาะยูทูบเบอร์เท่านั้น เป็นเหตุให้ในช่วงนั้นลุงพลเจอกระแส วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักขึ้นเรื่อยๆ คนใกล้ตัวที่เคยช่วยเหลือ หลายคน ก็ออกห่างจากลุงพล เนื่องจากแต่ละคนก็ออกมาบอกว่าลุงพลมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป จากตอนแรกที่รู้จักกัน จนกระทั่ง ล่าสุดศาลจังหวัดมุกดาหาร ก็ได้อนุมัติออกหมายจับลุงพลผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ในข้อหาพรากผู้เยาว์ทอดทิ้งเด็กให้ถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพที่ทำให้ผลทางคดีนั้นเปลี่ยนไป เชื่อว่าวินาทีนี้น้อยคนที่จะไม่รู้จักลุงพลหรือนายชัยพลวิภา เพราะ เรื่องราวต่างๆของเขานั้นช่างโด่งดัง เหลือเกิน ส่วนในเรื่องของคดีน้องชมพู่คงต้องติดตามกันต่อไป ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้จะจบอย่างไร ความคืบหน้าล่าสุดคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับลุงพลโดยมีข้อความดังนี้ครับ ข้อหาลอยลมแต่ลุงมีหลักฐานความบริสุทธิ์จับต้องได้เพียบ ในภาพเป็นการประกาศเด็กหายของเพจ Facebook อยู่มุกดาหารที่เชื่อถือได้ แจ้งโดยน้าสาวของเด็กเขียนว่าน้องหายเวลา 7:30 น.ถึง 9 น.แสดงว่าน้องหาย 7:30 น.ช่วยกันตามหาแต่ไม่พบตัวพอเกือบ 9 โมงเช้าหรือกว่านั้น จึงโทรแจ้งลงประกาศโดยน้าสาวของน้องชื่อสายฝน พร้อมโทรบอกแม่น้องก่อน 9 โมงซึ่งขณะนั้นตายาย ลุงพลป้าแตน อยู่ในสวนยางกับแม่น้องพร้อมคนอื่นๆ เด็กหายจึงไม่เกี่ยวกับลุงพลเลย หลักฐานความบริสุทธิ์ชัดเจน ลุง ยังมีอีก ทั้งภาพข้อความและพยานบุคคล แต่ท่านสุวัฒน์ซึ่งเป็นถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่สนใจหลักฐานความบริสุทธิ์ของลุงพล ท่านนายกประยุทธ์ ควรทราบไว้หลักฐานลอยลม ไม่มีคนเห็นที่บอกลุงอุ้มน้องไปทิ้งในป่า แต่จากนั้นมีตำรวจกับชาวบ้านนับร้อยคน200ตาค้นหาไม่พบ สุวัฒน์บอกตอนบ่าย ลุงส่งพระเสร็จ ลุงสองตากลับหาน้องเจอ และเอาขึ้นไปวางบนเขา พิลึก ทั้งกรมตำรวจ สมมุติถ้าลุงมัดมือมัดเท้าเด็กซ่อนไว้ก็ต้องมีรอยช้ำ ที่มือเท้าปรากฏชัด ตอนตาย แต่ข้อกล่าวหา บันได 2-3 ขั้นตรงนี้ไม่ผ่าน และจะเอาขั้น 4 ถึง 5 เรื่องเส้นผมพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ มาจับลุงได้อย่างไร หรือว่าหลักฐานลอยลมมาจากบนลงล่าง ลงรถยนต์ หรือจากล่างขึ้นบนผสมกันไป ท่านนายกคุมตำรวจปี 2564 ไม่ใช่ปี 2510 ยังมี การกระทำเหมือนอดีตอีกหรือ หลักฐานความบริสุทธิ์ของลุงพลมีมากมาย แต่ถูกปกปิดไว้เหนียวแน่นเลยครับนายกประยุทธ์ สวัสดีครับวีระหลงสมบุญ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกบอกว่าชอบการเขียนของท่านค่ะ แต่ท่านลองไปดูรายการช่องหนึ่งที่มีท่านศิระ ทนายเจมส์และ FC ของลุงพลร่วมอยู่ด้วย ที่นั่นน่ะท่านศิระพูดเหมือนมี รหัสอยู่ เช่น คนที่มาทำคดีแรกๆน่ะ ออกหน้าแรงบอกจะจับผู้ร้ายให้ได้แต่ไม่มีหลักฐาน คนถัดมานะครับบอกว่าจริงค่ะจำได้เขาประกาศเด็กหาย ดราก็เห็นว่าคนมุกดาหารเหมือนกัน เลยแชร์ให้อยู่ค่ะ แล้วมีเด็กผู้ชายอีกรายหายตามหลัง ก็คนมุกดาหารบ้านเราเหมือนกัน ก็แชร์ค่ะ สุดยอดค่ะ ยังไงยังไง ดูแต่แรกๆก็ไม่ใช่ลุงพลค่ะ ถึงจะจับแก ก็เชื่อว่าแกไม่ได้ทำน่ะ แกรักจนจะเอาเป็นลูกแก สดิ้งลุงป้าเลี้ยงชมพู่ ก็ลุงป้าเลี้ยงยังไง เขาก็ไม่ทำค่ะ